สวัสดีแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์วันนี้ก็จะนำเสนอข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสริมให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนวันนี้จะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้น มาติดตามรับชมกันได้เลยครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานป๋องเดอะลิเวอร์ด้วยกันนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ กุนซือโมนาโกคอนเฟิร์มปิดจ็อบคว้าตัวมินามิโนะเรียบร้อย ดูแล้วดีลนี้แทบจะไม่มีอะไรพลิกโผแล้วสำหรับทาคูมิ มินามิโนะศูนย์หน้าทีมชาติญี่ปุ่น ที่กำลังจะกลายเป็นอดีตนักเตะของหงส์แดงลิเวอร์พูลหลังจากที่ฟิลิปเคมอง ผู้จัดการทีมโมนาโก ออกมายืนยันด้วยตัวเองว่าทางสโมสรสามารถปิดจ็อบคว้าตัวดาวเตะเลือดซามูไรรายนี้เป็นที่เรียบร้อย พร้อมเอ่ยกล่าวชื่นชมว่าเขาจะเป็นนักเตะคนสำคัญของเรา พร้อมกับนำคุณภาพมาสู่ทีม มินามิโนะแทบจะไม่ค่อยได้ถูกส่งลงสนามมากนัก นับตั้งแต่ย้ายมาจากเรดบูลซาบวก ยอดทีมจากลีกออสเตรีย มาค้าแข้งยังถิ่นแอนฟิลด์เมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่าฉีกสัญญา เจ็ดจุดสองห้า ล้านปอนด์หรือประมาณ สามร้อยสิบเจ็ด ล้านบาท จนถูกปล่อยให้เซาท์แฮมป์ตันทีมร่วมลีกยืมตัวไปใช้งานในช่วงตลาดนักเตะรอบ สอง ฤดูกาล สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด และทำผลงานได้ดีพอสมควร จากนั้นก็กลับมายังลิเวอร์พูลอีกครั้งในฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง แม้ว่าทางมินามิโนะจะโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น ด้วยการซัดไปถึง สิบ ประตูในซีซั่นที่ผ่านมา และมีส่วนสำคัญที่ทำให้หงส์แดงคว้าแชมป์บอลถ้วยภายในประเทศมาได้ถึง สอง รายการ อย่างคาราบาวคัพและ เอฟ เอ คัพและยังรั้งตำแหน่งดาวซัลโวของทีมทั้ง สอง รายการ แต่กับอีก สอง รายการใหญ่อย่างพรีเมียร์ลีกและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเจ้าตัวแทบไม่ได้ลงสัมผัสเกมเท่าที่ควร และถูกตัดชื่อออกจากทีมซะเป็นส่วนใหญ่ เป็นสาเหตุที่ทำให้มินามิโนะต้องการที่จะย้ายออกจากทีม เพื่อหาโอกาสในการลงเล่นมากขึ้น ในขณะที่เจอร์เก้นคล็อปนายใหญ่ชาวเยอรมันก็พร้อมที่จะเปิดทางให้มินามิโนะหาต้นสังกัดใหม่เช่นกัน โดยก่อนหน้านี้กุนซือเฮฟวี่เมทัลก็ได้ออกมายอมเปิดใจถึงเรื่องนี้ว่าไม่มีตำแหน่งให้ดาวเตะชาวอาทิตย์อุทัยได้ลงสนามจริงๆต้องบอกว่ามินามิโนะเป็นหนึ่งในแข้งเนื้อหอมที่มีหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกและทีมชั้นนำจากยุโรปให้ความสนใจอยากได้ตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ แต่จากรายงานล่าสุดระบุว่าโมนาโกกลายเป็นผู้ชนะในดีลนี้ โดยได้ทำการบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกันเป็นที่เรียบร้อย แถมทางฟิลิปเคลมองกุนซือชาวเบลเยียมก็ได้ออกมากล่าวต้อนรับว่าที่สมาชิกใหม่ผ่านทาง อาร์ เอ็ม ซี Sport ว่าผมมีความสุขมาก ผมรู้จักเขามานานแล้ว เขาเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆในลิสต์ของเราทุกคนที่นี่มั่นใจว่าเขาจะนำคุณภาพมามอบให้กับทีม เขามีประสบการณ์และเขามีผลงานที่ดีกับเรดบูลซาบวก ซึ่งมีสไตล์การเล่นคล้ายคลึงกับเรา และลิเวอร์พูลซึ่งมีการแข่งขันในทีมสูง ด้วยเหตุนี้มันจึงเป็นโอกาสของเรา ส่วนทางด้านฟาบริซิโอโรมาโนเหยี่ยวข่าวซื้อขายนักเตะชื่อดังระดับโลกก็ออกมาทวิตยืนยันอีกหนึ่งเสียงว่าโมนาโกปิดดีลคว้ามินามิโนะเข้าร่วมทีมเป็นที่เรียบร้อยด้วยค่าตัว สิบห้า ล้านยูโรหรือประมาณ ห้าร้อยหกสิบหก ล้านบาทบวกกับ add-on อีก สาม ล้านยูโรหรือประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง ล้านบาท สำหรับทาคูมิ มินามิโนะลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปทั้งหมด ห้าสิบห้า เกมรวมทุกรายการ ทำไปได้ สิบสี่ ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์คว้าแชมป์กับหงแดงมาได้ สาม รายการ อาทิเช่นพรีเมียร์ลีก คาราบาวคัพ และ เอฟ เอ คัพ และยังติดทีมชาติญี่ปุ่นไปแล้ว สี่สิบสอง เกม ทำไปได้ สิบเจ็ด ประตู มาเน่แซงซาร่าครองตำแหน่งแข้งแอฟริกันรับค่าเหนื่อยแพงสุดซาดิโอ มาเน่ปีกทีมชาติเซเนกัลกลายเป็นนักเตะแอฟริกันที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดแซงหน้าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อดีตเพื่อนร่วมทีมที่ลิเวอร์พูลสโมสรดังแห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นที่เรียบร้อยหลังจากที่ย้ายไปเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาตามรายงานจากเดอะมิเรอร์ มาเน่ในวัย สามสิบ ปีตัดสินใจแยกทางกับทีมหงแดงหลังจากที่ร่วมงานกันมาเป็นเวลา หก ปีเต็มและช่วยพาทีมคว้าแชมป์มาครองได้อย่างมากมายโดยเจ้าตัวกลายเป็นสมาชิกใหม่ของทีมเสือใต้เป็นที่เรียบร้อยและมีค่าตัวประมาณ สามสิบห้า ล้านปอนด์โดยมาเน่ได้รับสัญญา สาม ปีพร้อมกับรับค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นจากเดิมเป็น สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ซึ่งเป็นจำนวนกว่า สอง เท่าจากของเดิมที่เคยได้รับกับลิเวอร์พูลและนั่นทำให้เขากลายเป็นนักเตะจากทวีปแอฟริกาที่ได้รับค่าเหนื่อยสูงที่สุดแซงหน้าโมฮัมเหม็ด ซาลาห์อดีตเพื่อนร่วมทีมไปเป็นที่เรียบร้อยโดยทางซาร่านั้นได้รับค่าเหนื่อยเป็นจำนวนเงิน สองแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ในการค้าแข่งในถิ่นแอนฟิลด์ในขณะที่เจ้าตัวกำลังมีข่าวต้องการเงินเพิ่มเป็น สี่แสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ในสัญญาฉบับใหม่ซึ่งทั้งสองฝ่ายก็ยังไม่สามารถตกลงกันได้ในขณะที่นักเตะแข้งแอฟริการายอื่นๆที่ได้รับค่าเหนื่อยรองลงมาจากมาเน่และซาร่านั้นก็ได้แก่ริยาดมาเลสปีกของแมนเชสเตอร์ซิตี้และโทมัสปาเตมิดฟิลด์จากปืนใหญ่อาร์เซนอลได้รับอยู่สัปดาห์ละ สองแสน ปอนด์อังเดอายิวดาวเตะจากอัลซาร์ได้รับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ อับลัฟฮาคิมีฟูลแบ็กจากปารีสแซงต์แชร์กแมงได้รับค่าเหนื่อยอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน ปอนด์ต่อสัปดาห์นิโคล่าเปเป้ปีกของอาร์เซนอลได้รับอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์วิลฟรีดซาฮาปีกของคริสตัลพาเลซได้รับอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์และนาบีเกอิต้ามิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลได้รับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ เมอร์สันหยามหงหมดโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกพอเมอร์สันตำนานของปืนใหญ่อาร์เซนอลเชื่อว่าหงแดงลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนั้นหมดโอกาสในการลุ้นแชมป์ฤดูกาลหน้าแล้วแม้ว่าการแข่งขันจะยังไม่เริ่มต้นขึ้นเสียด้วยซ้ำโดยทางเมอร์สันได้แสดงทัศนะถึงเรื่องนี้ผ่านทางสกายสปอร์ตสื่อกีฬาชื่อดังระดับโลกว่าการที่พวกเขาฝากผีฝากไข้เอาไว้กับดาวินนูนเยสที่เพิ่งย้ายเข้ามาด้วยค่าตัวที่แสนแพงและหวังว่าเขาจะกลายเป็นเหมือนกับลุยดีอาร์ที่ย้ายมาและลงเล่นได้ในทันทีแต่แบบนั้นผมคิดว่า มันจะเป็นการกดดันใส่ผู้เล่นเสียมากกว่าเพราะผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มันมีโอกาสเกิดขึ้นได้น้อยมากๆเมื่อคุณต้องการแข่งขันกับทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นทีมที่พัฒนาแบบไม่หยุดยั้งและผมคิดว่าฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงนี้พวกเขาน่าจะหลุดออกจากตำแหน่งทีมที่ท้าชิงได้เลยเพราะถ้าคุณเริ่มต้นฤดูกาลแบบช้าๆและค่อยๆปรับการเล่นของผู้เล่นไปเรื่อยๆทีมอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่ปล่อยโอกาสรอคุณได้มากมายขนาดนั้นหรอกนะดังนั้นมันจึงเป็นที่น่าสนใจที่จะเห็นว่าทีมลิเวอร์พูลในตอนนี้จะรับมือได้อย่างไรหากไม่มีซาดิโอ มาเน่นักเตะคนสำคัญของพวกเขาอีกต่อไป เมอร์สันกล่าวทิ้งท้าย หงปัดคว้าตัวพูลิซิชมาแทนที่มาเน่ หงแดงลิเวอร์พูลยักษ์ใหญ่จากศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษจะไม่ร่วมวงแย่งซื้อคริสเตียนพูลิซิชปีกทีมชาติสหรัฐอเมริกาจากสิงโตน้ำเงินครามเชลซีในช่วงซัมเมอร์นี้แน่แม้ว่าจะเพิ่งเสียซาดิโอมาเน่แนวรุกตัวเก่งไปให้กับเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกมหาอำนาจในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันก็ตาม เบนจาคอบนักข่าวจาก ซี บี เอส Sport รายงานว่าลิเวอร์พูลไม่มีแผนที่จะเซ็นแนวรุกรายใหม่มาเสริมทัพแทนที่มาเน่แม้ก่อนหน้านี้จะมีข่าวว่าพวกเขากำลังจะพิจารณาถึงการดึงตัวคริสเตียนพูลิซิชในวัย ยี่สิบสาม ปีที่เป็นที่ชื่นชอบของเจเกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลและดาวเตะชาวอเมริกันรายนี้จะไม่มีตำแหน่งในทีมเชลซีของโทมัสทูเคิลก็ตามโดยรายงานว่าทางลิเวอร์พูลนั้นพอใจกับแนวรุกที่มีหลังจากได้ดาวินนูนเยสหัวหอกค่าตัวสถิติสโมสรมาจากเบนฟิก้าซึ่งคล็อปก็มองว่าการมีนูนเยสมาประสานงานร่วมกับโมฮาเหม็ด ซาลาห์โรเบโต ฟิมิโน ดิโอโกโชตาและหลุยส์ ดิอาซก็น่าจะเพียงพอที่จะสู้ศึกในฤดูกาลใหม่ได้แล้วไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อติดตามข่าวสารของหงแดงทุกวันจากป๋องเดอะลิเวอร์ได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามทุกช่องทางครับ แล้วเรากลับมาพบกันใหม่อีกครั้ง สวัสดีครับ